อ่ะกับสวัสดีมื้อนี้พบกับเฮา Thep Thon motherfucker <laughs> อ้าวมื้อนี้สิพากันไปไสน้องนุ่งทุกคน
ไป ผู้ด่านสวรรค์เนาะ
ไปภูลานสวรรค์
ไปด่านสวรรค์
ไปลินไปเที่ยวในมื้อนี้วันเสาร์ของวันที่เท่าไหร่
ห้า
วันเสาร์ของวันที่หาโอ้กินเบียร์หลายเลยหมอลงหนาลงลัง
โอ้นะลืมถือ
เอา
บักคักลืมถือ
นี่เด้ ไปพาไปไสไกลน้ำพระเลยนี่
ไปด่านไปด่าน
ไปลานลานยัง
ด่านสวรรค์
ลานสวรรค์โอเคเดี๋ยวเราจะออกเดินทางก่อนสิออกเดินทางเฮาก็ขาดบ่ได้นั่นคือ
เอ๊ะเฟเวียงครับพี่
ไปซื้อของกินก่อนเนาะเพราะว่าเราจะไปกินข้าวเที่ยงอยู่หั่นข้าวเพลหรือว่าข้าวเที่ยงไปออกไปเลยไปออกไปไปไป
บ่ใช่ว่าเกิบ
ออกไปเลยเนาะ
อยากใส่ ห้าพัน สองถุง
กำลังซื้อของกินกำลังซื้อของกิน
ถุงห้าพันสองถุง
กำลังซื้อของกินสิขึ้นไปภูเนาะ
ซื้อทุกอย่างมาแล้วบ่เอามาส่งคืนแน่
เขากำลังสิไปด่านสวรรค์เนาะขึ้นด่านสวรรค์ครับ Thep Thon นั่นเองเวีย หลักสามไว้เนาะ ช่วงนี้น้ำมันแพงอ่ะประหยัดขี่แน่หน่อยหนึ่งเนาะ หลักสามหลักสาม
เขาตะวันเมืองขี้เฮี้ยกันเรื่องไงบอกเลยขี้ฝุ่นเต็มหมดแล้วนี่ ไปเลยไปเลย
โอ้มาหอดถึงทีแล้วเนาะ
ยังยังยังไม่ทันหอดนี่กำลังมาหอดแถว
นี่จะนายเดี๋ยวกำลังขึ้นภูต่อเนาะพี่น้องกำลังขึ้นด้านสิขึ้นด่านสวรรค์มาผากรถผากล่างเนาะ
ใช่แหละอันนั้น
นี่พี่น้องบ้านมือ
มันเมื่อ
โอ้เฟเวียงจะได้เฟเวียง
อ่ะหลังจากเฮามาฮอดที่บ้านเมื่อแล้วเฮากำลังถ่า ไอ้น้องสมาชิกที่ว่าจะเดินทางไปนำกันในตอนนี้
ไก่น้ำทาง
ไกลนำทาง ยังถ่ากันอยู่ ไปใจเมื่อยเบิดแล้วบ่ โอ
สูล่ะ
้
ชิวๆ
เสื้อหนาฝุ่นแห้งคัก จะให้เฮาออกเดินทางยังถ่าเขาเจ้ามาอยู่ หลังจากเฮาถ่าอันนั้น คนนำผ้าหรือว่าไกด์นำเที่ยว เฮาก็ได้ออกเดินทางไงบัดนี้ มีสาวๆนำเนาะ สาวๆนี่ก็มีอยู่สี่คน ผู้ที่จะพานำเที่ยว ผู้ย่างก่อนในทางหน้าเพิ่น ใกล้เติบแล้วนี่ โอ้ มานำสาวสาวไป ไปเลยเมื่อยบ่สาวสาว
บ่บ่เมื่อย
บ่เมื่อยอืมเมื่อยก็พักหมดรักก็พอ เออคำเจ้าแหละโอ้ผ่านผ่านป่ามันผ่านป่ามันต้นโอ้ยพุ่นผู้สาวพุ่น <laughs> พอได้หยอกผู้สาวแหละมีกำลังใจย่างอยู่ดอกเนี่ยนี่หยอกน้ำโซกันน้ำพอดีแต่สามหอนะก็เที่ยงหอดเพชรนะ
ไปนาคอยดอก
ปวดโจดมันนี่วู้ก็ยังว่าพระท่านได้ขึ้นเครื่องผู้ย่างอยู่แถวตีนผู้เมื่อย
ขึ้นฮอดเทิงบ่มีคนฮู้ติดตามเป็นจั่งใด
ว่าแล้ว
ทางเฮากันลำบากแน่เนาะ
โอ้
บ่ได้เกิงอะ
เมื่อยว่าบัดนี้
เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้งเลยนี่สิไหวอยู่บ่กำลังบ่ทันหอดเชิงกำลังหอดตีนผู้เนาะ
ผู้สาวที่สิบ่เมื่อยขับแอวสู้
จะได้ไปเวียง
เด้นั่งงาบๆอยู่
นั่งอยู่ไส
นั่งอยู่ลุ่มเลย
เรื่องมีอะไรนะ
สุด สุดว่าใกล้เบิ่งแต่เหือผม
มันบ่ทันครึ่งซำนี้
ยังบ่ทันได้เครื่องไงนี่ปลาเหือข่อย
สิฮอดหรือบ่
พูดอิหยังมึงมีมาตอมอีก
กี่โมง
ครับ
ฮอดวันฮอดวันอยู่บ่ายโมงเนาะ
หนึ่งโมงพู้นแหล้ว
หนึ่งโมงมาหอนเฮา
เอาให้กำลังใจเพิ่นตีเพิ่นยางให้กำลังใจ
หนึ่งโมงฮอดเนาะ
อืม
เพิ่นยางแหน่
ของแขกมาดึงวะไปดิ
ไกลๆ
ไหน
โอ้ตายแล้ว
ฟ้าวไปย่างหยุดอันนี้ยังบ่ฮอดแล้วมันบ่ฮอดบ่ฮอดย่างหยุดย่างหยุด
อ่ะสู้ๆเพื่อจะ เห็นจุดชมวิวงามๆเนาะไปอ่ะเมื่อยหลังจากย่างมาใกล้เติบแล้วก็มาเพาะน้ำห้วยฮู้
ฮอดแล้วฮอดแค่หวย
หอดถ้วย
แค่หวยแค่หวย
หอดบ่ครึ่ง
นั่งพี่นั่นนี่
จังครึ่งหนึ่ง
ฮะเดียว
โอ้ หลังจากที่ว่าขึ้นมาลานสวรรค์ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> เมื่อยบ่นับ
โอ้สุดจัดประหลัดบอก
ใจเป๊ะเมื่อยบ่
บ่ได้เมื่อย
โอ้บ่ไหวไอ้น้อยว่าคันสิไปต่อก็อาจจะไปบ่ได้เพราะว่าเมื่อยแห้งแต่ว่าเพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นคลิปเฮาจะไปให้มันฮอดเนาะใกล้เติบแล้วยังอีกสามลักครับว่าอีกสามลักคันว่าย่างทางเพียงนี่ย่างได้อยู่คันว่าอันนี้มันแหละขึ้นค้อยเฮาเลยลำบากนิดนึงยาก
ย่างมานี่ก็หารักนะ
ย่างมานี่ก็หาลักแหละหาลักบ่แม่นว่าทางเพียงใดมีมีทางเพียงแต่ก็ขึ้นขึ้นค้อยนํมันยากตัวขึ้นค้อยเมื่อยแห้งดิจนโตสั่นไอ้น้อยเลยไปพุ่นเลยหากแตกสามเทื่อสี่เทื่อเลยไอ้หน่อยเมื่อยแห้งโตสั่นเลย
สิตายเนาะ
อันนี้ว่าสิตายโอ้โหอ่ะจังหวะเฮาเดินทางต่ออีกนี่
คิดงอย่าง
พี่ดอกทางไหนก็ไปทางไหนก็ไป
กาแฟอันนั้นเนาะโลแปดแสนเนาะกาแฟแบบนี้นะโลแปดแสนเนาะ
ไปสาวสาวๆพาไปจ้ะเฮากับบ่แม่นคนทางบ้านนี่มีแต่เขาฮู้จักเส้นทางพวกผู้สาวไปกับบ่สนใจโอ้เฮาขึ้นมาก็จะว่าสูงเติบไปไปต่อ
โดนไว้บ่
แล้วมึงห่างนั่งถึงก้อย
ย่างขึ้นคอยไว้อยู่บ่
เนาะ
สั้นหลาย <laughs> อู้ย่างขึ้นมาติเมื่อยอีกแล้ว
แล้วข้อยก็บอก
ได้ภาษาคนงามพวกไกลได้ไกลได้ไกลทางบ้านทางขึ้นภูก็สิลำบากแน่จะได้ความรู้สึกขึ้นภูนี่เมื่อยบ่เมื่อยเมื่อยแห้งบ่
เมื่อยบ่มีแห้ง
เมื่อยบ่มีแห้งเลยพูดมีแต่สมุนเฮ้ยกำลังมาบ่นี่
เออ
โอ้กำลังมาแต่ผู้เนาะ
ยังใกล้บ่
ยังใกล้บ่ผู้นี่ยังใกล้บ่ด่านสวรรค์
ไก่แม่ยัง
ง่ายเลยสิ
โอ้
ยังใกล้ๆ
วัยรุ่นเฮา อยากน้ำน้ำก็อยู่น้ำพวงนะตอนนี้เฮากำลังสิปีนขึ้นหน้าผาเนาะ
คืนนี้แม่นวิทย์เหรอ
เฮาสิปีนขึ้นหน้าผาตอนนี้ เพื่อสิได้ไปพบกับด่านสวรรค์ด่านสวรรค์ได้บ่แม่นขึ้นสวรรค์ได้จะได้ความรู้สึกท้อแล้วเนาะ
อยากกัดคืนบ่
ทางนายขี่รถขี่รถมากแล้วผมไหว
ขี่รถมาเหรอ
ผมไหวยอมเสียงไก่เสือแล้วให้ก็ยายเลยจะกลับบ้านไปให้กินต้มหมี่
ไก่โผล่ไหม
เว้ย
ใช้ปีนได้ขึ้น
นี่เด้
เด้
ปีนนี่ก็แม่นเหรอวะ
ปีหน้าฟ้าหน้าฟ้า
ฮอดแล้วบ่
วิทย์นี่ก็ฮอด
ไอเดียวเลย
อู้ไกลเฮากะเมื่อยคือกันเนาะท้อ
เด็กคนเดียวเลยครับเขา
เพื่อสิมาฮอด <laughs> จะจะได้ความรู้สึกเพิ่น
ไปโทรศัพท์สาวอยู่เป๊ะลูกก็แม่
สิปีนเลยบ่นี่ โอ้ สาวเฮาไกลเฮา
ไอ้โหลนะ
กำลังปีนหน้าผาเนาะสั่นแน่วันนี้เฮากำลังปีนหน้าผาเลยคนที่สามไปแล้ว คนที่สามคือ Thep Thon นั่นเอง
เออ
หาทางหลักไป
ขึ้นทางลัดเนาะไปทางลัดทั้งทั้งที่จริงหันรถเฮาก็ไปได้ไปทางบ้านมือเอ้ยไปทางบ้าน
บ้านมึงใหม่อ่ะ
ทางเมืองใหม่พุ่นเนาะทางห้วยโมดแต่นี่จะได้ฮอดไสแล้วนี่
เมื่อยเมื่อย มอสิฮอดอันหน้าผาอันนั้นภูสวรรค์เลย
อุตส่าห์ไปทวน
ฮอดภูสวรรค์แล้วบัดนี้
จะถ่ายผูกไง
ฮอดเทิงภูแล้วแต่ว่าบ่ทันฮอดหน้าผา
ไปไปเฮาหกแน่เนาะทาง
พายทั้งบ่ทันฮอดหน้าผาซ้ำ
ไกลสิฮอดไกลสิฮอดโอ้ผู้สาวพุ่น
โย่
โอ้ผู้สาวเอาไกลไกลเอาเอา
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
ผมเบื่อเราเอาต้องมากดเลยวะ
จะได้ไปเวียง
ฮะ
จะได้ความรู้สึกไกลสิฮอดแล้ว
ม่วนเลยเนาะโคตรเมื่อยเลย
เมื่อยบ่
เมื่อยแล้วเนาะใครสิบ่เมื่อย
กูว่าหน้าผาแค่นี้บ่แม่นตัวนั้นเนาะไปแต่
เขาวัดผู้เคยกินแนวเคยแล้วสามคน
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
เออ กินวัด
โอ้ฮอดด่านสวรรค์แล้วพี่น้องเอ้ย
กิน
ฮอดแล้วฮอดด่านสวรรค์แล้วเนาะจะได้ความรู้สึกความรู้สึกฮอดด่านสวรรค์เป็นจังได <laughs> จะได้ความรู้สึกเว้ยจะได้จะได้ความรู้สึกฮอดด่านสวรรค์ล่ะ
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
เด้ไกลเฮาพามาเนาะ
กะสิประมาณนี้เนาะ
ไอ้น้อยมันจะย่างไปเลยเศร้าได้ให้หลินจนลมพัดนะ
โอ้ส้มเลย
โอ้ยน้อย มาไอ้น้อย
ใครจะขึ้น
มานะมานะมาหลังจากเฮาได้มาฮอดจุดหมายเนาะ
ใส่ใส่
เฮาก็จะกินข้าวแล้วบัดนี้
แม่นเริ่มเริ่ม
โยมีสัญญาณอยู่เนี่ยมีสัญญาณ
จะกินข้าวแล้วบัดนี้โอ้ยนี่แหละคือลานสวรรค์
เกือบมามาเกือบมาสิบหกได้สิตลกเลย
เกือบว่าสิบ่ฮอดแหละสุดท้ายก็ฮอดเนาะโอ้โห
ไหน
มันม่วนๆเด้อ
ไหนทานดิ
มีสาวๆเนาะที่ว่าพามาเต้นคือลิงเด้เพราะว่าเพิ่นดีใจเด้มา <laughs> โอ้ลานสวรรค์นี่โอ้สูงเติบอ่า
ผ่าไปรอ
ไปใจเมื่อยป่ะสาวอันจะไม่ได้กินได้กินดิอ่ามาหอดแล้วก็กินข้าวแล้วบาดนี่โอ้ยเนาะกินข้าวอยู่ทั้งผู้มาหายใจติดจะทานนะ
ไว้กระโดดเออนี่คือ
ห้องแม่คนเจ้าฮะ
เป๊ะเป๊ะกินข้าวลูกหลานอืมมันมวนๆโอ้ยอ่ะหลังจากเฮากินข้าวแล้วนะเฮาไปเบิ่งทางไอ้หน่อยเฮ็ดกินเนาะเพิ่นปิ้งซีนกินหากเพราะว่าดังไฟมันก็คือสิติดหญ้าเด้เพราะว่าลมเนาะอยู่เทิงภูมันลมมันแห้งเฮาไปเบิ่งเพิ่นเนาะดีอยู่เป็นจังได้หมู่เจ้า
ปิ้งซีนปิ้งซีน
โอ้หายสุคนติดยาติดยา
ปิ้งซีนพี่น้องปิ้งซีนเนี่ยเห็นบ่ซีนเฮากำลังสิป้าเฮ็ดของกินปิ้งซีนมันบ่มีไฟดัง
ซีนป้าซีน
ไปไปร้อน
มันกระทันหันเฮาบ่มีแถวนี้บ่มีขี้พอขี้ไฟเฮาดังเองเนาะเอาซ้ำใดแล้วได้ซ้ำนี้แล้วบ่มีพื้นมีหยังนี่ป้าก็
อีหยังเว้าอีหยังโอ้
เด้ซีนนี่ซีนซีนนี่
ปันคนป่าปันคนป่ากูมาถอ
มีมันจะเบิดเด้อมันกินอยู่
จะว่าอีสานนี่โดนไปลงเที่ยวหมดนะ
หืมอ่าบ่เถียงบ่เถียงหั่นแหละ
หน่อยหนึ่งมาเว้ยหน่อยหนึ่ง
ดีบ่
น้อยหนึง
หมู่ข่อยบ่ได้เมื่อแล้วมื้ออื่นอ๋อมื้อนี้บ่ได้เมื่อเด้
ไปมากูมา
เบิกกันไปเลยหยอกสาวเนาะหยอกสาวโอ้ยเซฟีพุ่น เบอร์เก้าสาวเก๊กเก๊กทาว
อ่าฮอดเลยด้านสวรรค์เนาะ
อ่ะนอมึงนอยัง
ไว้อยากนอกก็บ่ได้หมอเห็น
นอยังโอ้ยบ่ได้บ่ได้ เขียนแห้งโดดบ่ได้ได้หน่อยสูงได้อย่าเฮ็ดได้ สานะเขาก็ได้กูพาเฮ็ดกินโลด
อย่าไปถือพอดมา
ยังจะขอพอดเลย
ไอ้โทนจะแหลมๆไอ้โทน ไอ้โทนนี่พอจะว่าแหลม
ซิวซิว ลวกมีกิน
ด่านสวรรค์ด่านสวรรค์เนาะ
เศร้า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  โทรศัพท์กูได้ป่ะนี่
เอามามาถ่ายกูนั่นน่ะ
เอากล่องไปเลย
ประมาณอีกอ่าสองชั่วโมงเราจะได้ลงเมื่อแล้วมื้อนี้บ่ได้มานอนว่าสิมานอนกลางคืนอยู่แต่ว่า ไอ้น้องเฮาแบบ บ่พร้อมนัดกันบ่พร้อมก็เลยว่าบ่ได้นอน เอาเป็นโอกาสหน้าเลยเฮาจะจะมาได้ มานอนอยู่นี่
ใช้โทรศัพท์
โอกาสหน้าประมาณเดือนหน้าเฮาเฮาจะได้ขึ้นมานอนอยู่นี่อีก ชมวิวบรรยากาศยามเช้าอีกเพราะว่าอยากเห็นบรรยากาศยามเช้าเห็นแต่ตอนแรกเนี่ยนี่มัน
เห็นวิว
ยังบ่คัก สิมานอนค้างคืนเอาคลิปต่อไปพุ่นแหล้วเฮาสิได้มานอน
เออบ่งามก็เอาแต่ได้มันงามซำนี้
โอ้สำละละพุ่น จักลาย อ่ะ เฮาก็จะได้กลับแล้วบัดนี้ เพราะว่าเฮาขึ้นมาก็โดนเติบแล้วเฮาจะได้ลงเมื่อแล้วบัดนี้ อ่าขอบใจสถานที่งามๆเนาะ นั่นก็คือลานสวรรค์ กลับแล้วหน่อยบัดนี้
กลับกลับมานี่
เขาถ่ายอยู่บนเนาะเดี๋ยวเฮากลับแล้วบัดนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามนี่เด้อ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวเฮาสิพาเที่ยวพาหลิน ยังอีกหลายหม่องที่จะเฮาเฮาจะพาไปหลินไปเที่ยว อ่ะ
กลับกลับ
กลับกลับก่อนบัดนี้ขอขอบใจเด้อผู้ใดที่ว่าเบิ่งที่ติดตามอ่ะ